สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองห้าหกห้า นะครับผมนะก็ขออนุญาตมาอัปเดตนะครับวิธีการยื่นภาษีออนไลน์นะครับปี สองห้าหกสี่ นะเริ่มวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่แล้วก็มีวิธีการเอาเป็นว่าอย่างละเอียดเลยนะนะครับอัปเดตกันว่าเฮ้ยถ้าเราจะยื่นภาษีออนไลน์เนี่ยนะครับผมมันยื่นแบบไหนในระบบนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่านะครับการยื่นภาษีเนี่ยนะครับมันยื่นปีละหนึ่งครั้งนะเออนะครับผมก็บางครั้งเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าจะนะครับดำเนินการอย่างไรทั้งๆที่ปีละหนึ่งครั้งเราก็เคยยื่นมาแล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับสำหรับท่านที่อาจจะยังถามอยู่ว่าเอ๊ะแล้วนะครับการยื่นภาษีเนี่ยใครบ้างล่ะนะครับที่ต้องยื่นภาษีอ่ะนะครับถ้าเราไปค้นหาใน Google นะนะครับเขาก็จะบอกว่าใครที่ต้องยื่นภาษีใช่ไหมครับก็คือว่าจะเป็นในเรื่องของคนไทยทุกคนนะนะครับกรณีที่โสดมีรายได้และก็ได้เงินเกินนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่อปีหรือเฉลี่ยรายเดือนเนี่ยนะครับเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทนะอันนี้ก็ต้องมีหน้าที่ยื่นในเรื่องของการเสียภาษีด้วยนะครับหรือคนไทยทุกคนกรณีที่สมรสนะฮะมีรายได้แล้วก็ได้เงินเกิน สองแสนสองหมื่น บาทต่อปีหรือเฉลี่ยรายเดือนเดือนละ หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยสามสิบสาม บาทอันนี้ครับก็ต้องมีหน้าที่ในการยื่นภาษีเช่นเดียวกันนะครับนะอ่ะอันนี้ก็คือลักษณะที่อยากจะให้ท่านเข้าใจเพิ่มเติมก็ลองตรวจสอบตัวเช็คตัวเองดูว่านะครับเข้าข่ายอยู่ในเงื่อนไขใดนะพอเรารู้แล้วนะครับว่าเราเนี่ยต้องยื่นหรือไม่อย่างไรนะครับผมนะแล้วก็มีกำหนดกฎเกณฑ์เขาด้วยนะว่าเฮ้ยมันยื่นถึงเมื่อไหร่นะครับพูดถึงในเรื่องของการยื่นภาษีเนี่ยพวกเราครับมันจะยื่นได้จริงๆก็ยื่นได้มาตั้งแต่นะเขาเรียกว่าต้นต้นปีละนะครับสิ่งที่สำคัญคือนะครับเขาให้ยื่นไปจนถึงวันที่ แปด เมษายน สองห้าหกห้า ทีนี้ขั้นตอนเนี่ยนะครับผมเรามาดูกันนิดนึงนะครับก็เป็นการยื่นด้วยกันสองแบบถ้าเป็นการยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับแบบที่หนึ่งเราเรียกว่าแบบพงดเก้าสิบ คือผู้ที่มีรายได้นะครับนอกเหนือจากเงินเดือนที่ได้รับเช่นค้าขายแบบบุคคลธรรมดานะครับเงินปันผลหรืออื่นๆนะนะครับหรือรูปแบบที่สองครับก็คือพงดเก้าสิบเอ็ด ก็คือผู้ที่มีรายได้ที่เป็นเงินเดือนนั่นเองนะครับโดยที่มีรายได้เสริมจากแรงงานหรือรายได้อื่นๆเช่นพนักงานบริษัทที่ได้รับเงินค่าจ้างเพียงอย่างเดียวนะครับอ่านี้ก็ดูว่าท่านอยู่ในรูปแบบไหนรูปแบบที่นะครับท่านจะต้องใช้พงดเก้าสิบหรือไม่หรือใช้รูปแบบพงดเก้าสิบเอ็ดนะเอกสารที่เราจะต้องเตรียมต้องยื่นนะครับหนึ่งเลยนะถ้าพูดถึงกลุ่มคนที่ทำงานโรงงานเขาก็จะต้องมีหนังสือรับรองเงินเดือนนะครับหรือเรียกว่าห้าสิบทวิจากนายจ้างนะครับเป็นเอกสารที่ระบุว่าปีนั้นเนี่ยนะครับมีรายได้รวมเท่าไหร่มีการหักการชำระกองทุนเท่าไหร่หรือเงินสำรองต่างๆเท่าไหร่นะครับผมอันนี้ก็อยู่ใน ส่วนของ ห้าสิบ ทวินะครับสองครับนะรายการลดหย่อนภาษีที่รวบรวมไว้ตลอดทั้งปี ยกตัวอย่างเช่น ค่าเลี้ยงดูบิดามารดา อันนี้เขาก็จะมีแบบฟอร์มใช่ไหมครับนะถ้าใครดูแลบิดามารดานะครับทั้งของตัวเรานะฮะหรือทั้งของแฟนเนี่ยนะครับผมก็สามารถที่จะนะทำหนังสือเอกสารนะครับในเรื่องของค่าดูแลบิดามารดาตรงนี้ได้ หรือใครมีบุตรนะครับผมก็สามารถที่จะเตรียมเอกสารพวกนี้ได้เช่นเดียวกัน รวมไปถึงนะครับอุปการะคนพิการต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะนำมาลดหย่อนภาษีได้ หรือใครมีประกันสุขภาพถูกไหมครับต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะเตรียมเอกสารเหล่านี้มาทำการยื่นได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือนะใครที่ซื้อบ้านหลังแรกเขาก็จะมีการลดหย่อนตรงนี้ด้วยนะเออนะครับก็เตรียมมาอันนี้ก็เป็นองค์ประกอบเพิ่มเติมที่ท่านเนี่ยนะฮะสามารถที่จะนำข้อมูลเหล่านี้เนี่ยมาทำการยื่นลดหย่อนภาษีได้นะครับผมนะอ่ะเรามาดูวิธีการยื่นภาษีออนไลน์นะครับปี หกสี่ นะครับผ่านเว็บไซต์นะครับผมนะมีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับเราเริ่มจากขั้นตอนที่หนึ่งนะท่านสามารถนะครับที่จะเข้าเว็บไซต์กรมสรรพากรนะครับนะเดี๋ยวผมมีลิงก์ให้จากนั้นเนี่ยท่านกดปุ่มยื่นภาษีวงเล็บสามารถยื่นภาษีได้นะครับจนถึงวันที่ แปด เมษายน หกห้า เน้นย้ำกันนะเพราะว่านะครับผมนะณวันนี้เนี่ย ยี่สิบสี่ มีนาคมเนี่ยนะก็ใกล้เวลาแล้วนะเหลือเวลาอีกนิดเดียวนะครับผมนะหากมีการเปลี่ยนแปลงหรือขยายวันการยื่นภาษีก็จะมีการแจ้งอัปเดตอีกครั้งนะนะครับหรือถ้ามันมีเขาเรียกว่าเพิ่มเติมไปหลังจากนั้นก็เดี๋ยวว่ากันนะครับเวลาเราเข้าเว็บไซต์มาเนี่ยพวกเราครับมันก็จะมีหน้าเว็บไซต์นะครับแล้วก็จะระบุว่ายื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา หกสี่ นะครับเขาก็จะมีเว็บไซต์ตรงนี้แหละที่ระบุตะกี้นะครับจนถึงวันที่ แปด เมษายน หกห้า ท่านสามารถเข้าดูตรงนี้ได้นะนะครับนะแล้วมันก็จะมีปุ่มอะไรครับยื่นออนไลน์ตรงนี้ถูกป่ะนะครับอ่านี่คือหน้าเว็บไซต์นะครับเสร็จแล้วเมื่อเรากดปุ่มนะครับเข้ามานะครับผมก็จะมาสู่กระบวนการขั้นตอนที่สอง กระบวนการขั้นตอนที่สองก็คือเข้าสู่ระบบนะครับส่วนใครที่เพิ่งยื่นภาษีเป็นปีแรกจะต้องสมัครสมาชิกก่อนส่วนตัวของเราเองเนี่ยนะครับผมก็ลืมทุกปีนะขนาดทั้งๆว่านะครับยื่นปีละครั้งแล้วพยายามที่จดไว้อะไรเงี้ยนะครับผมอ่ะก็ก็ไม่เป็นไรครับมันก็สามารถที่จะกดนะฮะลืมนะครับรหัสนะผ่านได้นะครับในเรื่องของการยื่นออนไลน์นะนะครับ ขั้นตอนที่สามนะครับผมนะเขาก็จะให้ท่านเนี่ยนะฮะทำการกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนผู้เสียภาษีนะอันนี้ก็เป็นเลขบัตรประชาชนของเรานะครับแล้วก็รหัสผ่านที่เราเคยอะไรครับตั้งไว้ส่วนใครลืมก็กดลืมนะหน้าตาเป็นแบบนี้นะ นี่ฮะนะครับอ่านี่ระบบเป็นแบบนี้เลยกรอกนะครับผมนะเลขบัตรประจำตัวประชาชนผู้เสียภาษีถูกไหมครับเราก็ใส่ไปสิบสามหลักของเรารหัสผ่านอ่านะครับผมนะ ใครที่ลืมมากดตรงนี้เดี๋ยวเขาก็มีกระบวนการให้ท่านนะครับไปนะครับก็แนะนำไว้ให้จดไว้นะปีละครั้งเนี่ยนะครับผมมันลืมจริงๆนะครับเพราะว่ามันครั้งเดียวหนึ่งปีเนี่ยนะครับผมอ่ะก็ใครที่ใส่ได้ก็ใส่เลยครับผมก็เลขบัตรประจำตัวประชาชนรหัสผ่านนะนะครับผมใส่แล้วก็กดคำว่าเข้าสู่ระบบตรงนี้นะครับเมื่อกดเข้าสู่ระบบมาแล้วนะครับผมก็จะมาสู่ขั้นตอนที่สี่ละนะครับก็คือว่ากรมสรรพากรเนี่ยเขาก็จะมีการเพิ่มระบบนะเป็นในเรื่องของ โอ ที พี เพื่อยืนยันตัวตนนะครับหากใช้เบอร์เดิมครับก็ให้เลือกนะครับบริษัทที่แจ้งไว้ในระบบนะครับจะส่งรหัส โอ ที พี มายังเบอร์ที่ใช้ในปัจจุบันนะครับหากมีการเปลี่ยนแปลงเบอร์ให้ระบุเบอร์โทรศัพท์ใหม่นะครับจากนั้นกดขอรหัส โอ ที พี นะครับอ่ะนี่ก็จะเป็นระบบนะครับที่เขาเพิ่มเติมมานะครับทีนี้ในการเลือกตรงนี้นะครับมันจะมีเบอร์ที่ท่านแจ้งไว้อยู่แล้วนะครับท่านก็ติ๊กตรงนี้แล้วก็กดคำว่าขอรหัส โอ ที พี ถูกไหมนะครับผมก็สามารถที่จะได้รับหรือใครเป็นเบอร์ใหม่ท่านก็ติ๊กข้างล่างแล้วก็กรอกเบอร์ใหม่เข้าไปแล้วเขาก็จะส่งมาในเบอร์ดังกล่าวนี้แล้วเราก็อะไรครับเอารหัส โอ ที พี เนี้ยมากรอกใส่นะนะครับ อ่ะในขั้นตอนที่ห้าตัวนี้ที่บอกไปเนาะนะครับกรอกรหัส โอ ที พี ลงไปนะครับผมนะในขั้นตอนที่ห้านี้นะครับนี่ตรงนี้ตรงนี้นะครับเขามีเวลานะครับในการกรอกเนี่ยก็คือห้านาทีนะครับท่านนะครับเมื่อกรอกใส่ปุ๊บถูกไหมมันจะเด้งไปที่โทรศัพท์ของเราเราก็กรอกใส่ปุ๊บก็กดยืนยัน โอ ที พี อ่านะครับอ่ะไปดูขั้นตอนต่อไปครับเมื่อเรากรอกรหัส โอ ที พี เรียบร้อยนะครับผมมาสู่ขั้นตอนที่หกนะครับระบบจะแสดงหน้าจอผู้มีภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับอันเนี้ยเราก็ต้องดูว่านะครับที่เราพูดคุยกันเนี่ยฮะมันจะอยู่ที่พงดเก้าสิบทับเก้าสิบเอ็ด ตรงนี้เลยถูกไหมครับผมนะท่านก็กดตรงนี้แหละนะมันจะมีในเรื่องของการยื่นแบบกับอัปโหลดไฟล์เราก็กดนะในการยื่นแบบตรงนี้นะนะครับผมนะในเรื่องของเอ่อเกี่ยวกับภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับพงดเก้าสิบทับเก้าสิบเอ็ด นะเมื่อกดมาแล้วเนี่ยนะครับผมก็จะมาปรากฏขั้นตอนที่เจ็ดแล้วนะครับระบบจะแสดงข้อมูลส่วนบุคคลต่างๆนะครับทั้งเลขบัตรประจำตัวประชาชนผู้เสียภาษีนะครับชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดสถานที่ติดต่อนะครับร้านค้าหรือกิจการส่วนตัวถ้ามีนะครับแล้วก็ให้ระบุนะครับสถานะในปัจจุบันด้วยจากนั้นเลือกกดถัดไปนี่นะครับผมอ่านี่ก็เป็นกระบวนการหน้าจอนะครับผมนะที่เกิดขึ้นซึ่งเขามีกระบวนการถ้าเราดูนะนะครับในการยื่นเนี่ยเขาอันแรกก็คืออะไรครับให้กรอกข้อมูลผู้เสียภาษีนะครับกรอกเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเขาให้กรอกนะครับเงินได้ตามด้วยกรอกนะครับค่าลดหย่อนแล้วก็ทำการตรวจสอบข้อมูลนะครับแล้วก็ยื่นนะครับแล้วก็ยืนยันนะครับการยื่นแบบเห็นไหมมีประมาณห้าขั้นตอนใหญ่ๆในรายละเอียดที่ท่านต้องทำนะครับผมอ่ะอันนี้ก็เป็นส่วนแรกนะครับที่ท่านจะต้องกรอกหรือเขาเรียกว่าแบ่งปันข้อมูลนะครับอ่าตรงนี้ลองเช็คดูแต่ว่าถ้าใครมีอยู่แล้วมันก็จะขึ้นอัตโนมัตินะเป็นข้อมูลผู้ที่มีรายได้นะครับท่านก็กดอะไรครับถัดไปตรงนี้นะฮะถัดไปตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับผมนะนะครับในกระบวนการขั้นที่สองหลังจากที่กรอกข้อมูลผู้เสียภาษีแล้วก็จะเป็นการกรอกเงินได้ในรูปแบบนี้เนี่ยนะครับเช่นรายได้จากเงินเดือนนะฮะก็อยู่ในห้าสิบทวิรายได้จากฟรีแลนซ์หรือรับจ้างทั่วไปวิชาชีพอื่นๆรายได้จากทรัพย์สินนะครับการทำธุรกิจรายได้จากกองทุนนะครับแล้วก็รายได้จากมรดกหรือที่รับมาหากเป็นพนักงานประจำก็เรียกว่านะครับก็เป็นเงินเดือนนั่นแหละนะครับก็ระบุใส่เข้าไปนะครับอ่านี้เขาก็จะมีท่านนะครับระบุนะอ่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นลักษณะของอ่าเขาเรียกว่าฟรีแลนซ์อาชีพอิสระไหมเขาจะมีมาตราต่างๆตรงนี้ขึ้นอยู่กับข้อมูลของท่านนะนะครับอ่ะก็กรอกใส่เข้าไปนะครับตามนี้นะมามีข้อไหนที่นะครับท่านต้องการเพิ่มเติมเนี่ยท่านก็สามารถที่ดูนะครับเรามีข้อมูลอะไรอ่านี้ก็กรอกไปนะครับดูช้าๆนะครับไม่ต้องรีบเนาะนะแต่ละหัวข้อนะครับไม่ว่าจะเป็นรายได้นะครับผมนะหรืออื่นๆนะครับก็แล้วแต่นะครับถ้าเป็นพนักงานนะฮะเขาก็จะมีรายได้จากอะไรครับมาตราสามสิบสามใช่ไหมครับนะวงเล็บห้าสิบทวิท่านก็กรอกตามนั้นเพราะว่าข้อมูลในห้าสิบทวิเขาก็มีรายละเอียดบ่งชี้อยู่แล้วเช่นเงินนะครับรายได้ทั้งปีใช่ไหมครับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพอันนี้ถ้าใครสมัครนะครับหรือว่าถึงแม้ในเรื่องของประกันสังคมที่ท่านส่งอะไรก็แล้วแต่นะครับ อ่ะนี่คือการกรอกเงินได้นะครับก็มีข้อมูลเยอะอยู่นะก็ค่อยๆนะครับนะครับกรอกมานะครับแต่ละหัวข้อนะครับแต่ละหัวข้อเสร็จแล้วเมื่อท่านกรอกรายละเอียดนะครับตามรูปแบบการกรอกเงินได้แล้วเนี่ยนะครับก็ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็กดคำว่าถัดไปนะกดคำว่าถัดไปนะครับ เสร็จแล้วครับมาสู่กระบวนการนะครับที่ใส่รายละเอียดเงินได้ใช่ไหมครับนะหักภาษีณที่จ่ายนะครับเลขผู้จ่ายเงินได้จากนั้นก็กดบันทึกอ่ะอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่บ่งชี้นะครับแล้วก็ระบุนะส่วนของผู้ที่มีรายได้นะครับเงินทั้งหมดถูกไหมเราก็ใส่เข้าไปว่าเท่าไหร่อย่างไรนะครับในทั้งปีนะครับเมื่อใส่เรียบร้อยก็กดคำว่าบันทึกนะครับผมนะในกระบวนการขั้นตอนที่เก้านี้นะครับต่อมาขั้นตอนที่สิบนะครับระบบจะพาท่านกลับมาที่หน้ารายได้เหมือนเดิมนะครับโดยการตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งว่าถูกต้องหรือไม่วงเล็บหากมีรายได้ที่นอกเหนือจากเงินเดือนนะครับก็ให้กรอกให้ครบถ้วนจากนั้นก็กดถัดไปอ่าอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาที่เขาเรียกว่าสรุปหลังจากที่ท่านกรอกแต่ละข้อนะครับผมนะจากตะกี้นี้ไล่ดูอีกทีหนึ่งนะครับไล่ดูอีกทีหนึ่งให้จนครบนะครับถ้าดูสมบูรณ์หรือครบแล้วก็กดถัดไปข้างล่างนะครับมาสู่นะครับผมขั้นตอนที่สิบเอ็ดนะครับผมนะขั้นตอนที่สิบเอ็ดเนี่ยระบบก็จะแสดง รายการลดหย่อนภาษีนะครับที่เรามีในปี สองห้าหกห้า โดยแบ่งออกเป็น สี่ กลุ่มนะครับ กลุ่มที่ หนึ่ง ค่าลดหย่อนนะครับส่วนตัวและครอบครัวนะครับ กลุ่มที่ สอง ค่าลดหย่อนกลุ่มออมเงินหรือลงทุน กลุ่มที่สามนะครับการลดหย่อนกระตุ้นเศรษฐกิจตามนโยบายของรัฐ และก็กลุ่มที่สี่ ค่าลดหย่อนบริจาคนะนะครับวงเล็บครับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพประกันสังคมหรือว่าใครมีการออมเงินทุนนะครับต้องกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนเพื่อใช้สิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีนะครับท่านอ่าอันนี้ก็ดำเนินการค่อยๆกรอกไปนะค่อยๆกรอกไปนะครับในเรื่องของการขอลดหย่อนภาษีนะครับหรือนะครับในเรื่องของเงินกองทุนนะเขาเรียกว่าถ้าเป็นบำนาญถูกไหมก็มีเหมือนกันเบี้ยประกันสุขภาพเนี่ยโอ้โหเพียบเลยนะท่านก็ลองดูนะครับตรงนี้ประกอบหรือใครมีเขาเรียกว่าซื้อกองทุนเพื่อเลี้ยงชีพถูกไหมครับ อาร์ เอ็ม เอฟ ต่างๆเนี่ยก็กรอกตรงนี้ได้นะครับอื่นๆก็สามารถกรอกได้เช่นเดียวกันนะครับอ่าลองดูนะมันมีแบ่งเป็นส่วนๆนะครับไปเนาะตามที่แบ่งปันตะกี้นี้นะครับรวมไปถึงในเรื่องของการบริจาคต่างๆก็สามารถที่จะมากรอกได้เช่นเดียวกันนะครับต่อมาครับมาดูขั้นตอนที่สองครับเมื่อเรากรอกข้อมูลครบถ้วนนะครับก็ให้ตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งนะหลังจากที่ท่านทำการกรอกข้อมูลทุกอย่างแหละนะครับเสร็จสับเรียบร้อยเนี่ยก็อย่าลืมนะครับในเรื่องของการตรวจสอบไล่เรียงแต่ละข้ออีกทีหนึ่งว่าถูกต้องหรือไม่อย่างไรใจเย็นๆนะครับเพราะว่าเข้าใจถึงความรู้สึกนะนะครับเวลาเรากรอกทุกครั้งเนี่ยมันก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันเยอะแยะไปหมดเลยเนาะอันนี้เข้าใจจริงๆนะครับผมนะแต่ว่าถ้าเราค่อยๆกรอกเรียบร้อยเนี่ยนะครับมันก็จะนะฮะมีข้อมูลที่เราส่งหรือยื่นเนี่ยครบถ้วนนั่นเองนะครับผมนะตรวจสอบนะครับว่าทั้งหมดเนี่ยเงินได้เป็นยังไงการคำนวณภาษีเขาจะมีในเรื่องของสรุปตรงนี้ให้และยอดที่ต้องชำระหรือขอคืนบางคนเนี่ยส่งไว้เกินอยู่แล้วนะครับก็ต้องขอคืนนะครับหากมียอดเงินที่ต้องการเสียภาษีสามารถนะครับขอผ่อนชำระภาษีได้อันนี้กรณีที่เราอาจจะส่งขาดนะก็ต้องก็ต้องนะครับเขาเรียกว่าติดต่อนะครับอีกครั้งหนึ่งนะอ่ะโอเคนะครับอันนี้ก็มาสู่นะครับถ้าเราดูจากกระบวนการก็ให้ตรวจสอบข้อมูลของท่านถูกปะนะครับดูไปแต่ละข้อเนาะนะครับเงินได้ทั้งหมดเป็นยังไงถูกไหมครับการคำนวณภาษีเป็นอย่างไรนะครับมา ถ้าสมมุติว่าจะต้องชำระเนี่ยเขาก็บอกว่าต้องชำระเท่าไหร่นะครับผมนะนะครับอ่ะนะก็ใกล้เสร็จแล้วถ้าดูจากกระบวนการนะครับเขาก็จะมีก็บอกว่านะครับต้องการอุดหนุนพรรคการเมืองไหมอันนี้อยู่ที่ว่าเราจะเลือกยังไงใครที่ต้องการก็ต้องกดตรงนี้นะครับใครที่ไม่ต้องการก็กดตรงนี้นะครับความหมายคือเอ่อเราขอคืนนั่นเองพูดง่ายๆก็ไม่ได้ไปให้หรือไปอุดหนุนพรรคการเมืองนะครับก็กดไม่ต้องการอย่างนี้นะครับแล้วก็กดอะไรครับถัดไปตรงนี้เมื่อถึงกระบวนการนี้นะครับผมก็จบที่ขั้นตอนที่สิบสามนะครับในการยื่นก็คือว่าเมื่อตรวจสอบข้อมูลครบถ้วนแล้วให้กดปุ่มยืนยันนะครับการยื่นแบบก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับการยื่นแบบนะครับบุคคลธรรมดานั่นเองอ่ะนี่ก็เป็นในเรื่องของ สิบสาม ขั้นตอนนะครับที่นำมาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบกันนะครับยังไงก็ ลองนะครับศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็ลองทำประกอบไปนะนะครับมันอาจจะมีเขาเรียกว่ารายละเอียดนะครับต่างๆพอสมควรเลยนะครับผมนะส่วนใครที่นะครับเตรียมไฟล์ไว้อันนี้ก็เวลาเราเข้าไปในหน้าเว็บไซต์แรกๆเนี่ยนะครับผมนะเขาก็จะมีให้ท่านดูนิดนึงถูกไหมฮะนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูตรงด้านหน้านะครับหรือหน้าแรกนิดนึงนะครับอ่าสมมุติว่าอันนี้เรายื่นเสร็จแล้วนะนะครับในหน้าแรก อ่ะคือปกติเวลาเราเข้ามาเนี่ยเขาก็ต้องให้ใส่แบบนี้ฮะยืนยันแบบนี้อยู่แล้วส่วนหน้านี้เนี่ยนะครับผมเขาก็จะเป็นหน้าหลักที่ให้ท่านดูนะครับสมมุติว่าเรายื่นไปแล้วนะนะครับเมื่อเรายื่นไปแล้วเนี่ยนะครับท่านสามารถที่จะเข้ามาในหน้านี้ได้นะครับหน้านี้ได้นะครับพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่าอะไรข้างบนเนี่ยตรวจสอบผลการยื่นแบบตรงนี้สามารถที่จะตรวจสอบได้ถูกไหมนะครับว่าสถานะเป็นอย่างไรนะครับเจ้าหน้าที่ต้องการเอกสารไหมสมมติเขาบอกว่าต้องการเอกสารนะครับท่านก็สามารถที่จะหรือจริงๆเนี่ยนะครับไม่ไม่ได้บอกต้องการหรอกท่านสามารถที่จะอัปโหลดตรงนี้ได้เลยนะอ่านะครับอัปโหลดไฟล์เอกสารตรงนี้เพื่อประกอบนะครับในเรื่องของการยื่นภาษีของท่านได้นะตามที่ท่านมีนั่นแหละก็ถ่ายเป็นไฟล์นะครับไม่ว่าจะเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ถูกไหมครับหรือไฟล์ JPEG รูปภาพอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับสามารถที่จะอัปโหลดรายการตรงนี้เข้าไปนะต่างๆเอกสารที่ลดหย่อนภาษีต่างๆนะครับนะก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยส่วนใครที่ต้องการตรวจสอบสถานะก็เข้าตรงนี้นะครับตรวจสอบผลการยื่นแบบว่าสถานะเป็นอย่างไรนะครับผมนะส่วนใครที่ยื่นไปแล้วนะครับผมนะแล้วสามารถที่จะได้นะครับเงินภาษีคืนเขาก็จะมีการโอนเงินเข้านะครับผมลักษณะก็คือเป็นการผูกบัญชีพร้อมเพย์นะครับผมด้วยหมายเลขบัตรประชาชนอันนี้ก็จะเร็วขึ้นอันเสร็จสิ้นนะครับผมที่แบ่งปันให้กับทุกท่านรับทราบถึงนะครับวิธีการยื่นภาษีออนไลน์นะครับพงดเก้าสิบหรือพงดเก้าสิบเอ็ดนะครับเป็นภาษีบุคคลธรรมดาอย่าลืมนะครับผมนะกำหนดกฎเกณฑ์นะครับในการยื่นวันสุดท้ายวันที่แปดเมษายนภาพประมาณแบบนี้นะครับเดี๋ยวไงท่านไหนที่นะครับกำลังยื่นก็สามารถดูตรงนี้เป็นประกอบนะครับในเรื่องของการทำความเข้าใจเพิ่มเติมได้นะครับแล้วก็ถ้ามีคำแนะนำเพิ่มเติมก็ยินดีครับพิมพ์มาแบ่งปันกันได้นะจุดไหนที่นะครับผมยังขาดตกอยู่นะครับก็แนะนำกันได้ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับเอาละวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับและถ้าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับช่อง Freedom Channel by Kasemsan ต้องล่ำลาไปแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ